สาระ ศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม
พุทธศาสนสุภาษิตหมายถึง สุภาษิตที่อยู่ในพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นคติสอนใจที่ชาวพุทธควรนำไปเป็นหลักปฏิบัติในชีวิตได้แก่ สุขาสังคัสสะสามัคคี แปลว่า ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะทำให้เกิดสุข ความสามัคคีคือการร่วมกันในการทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้บรรลุจุดหมายปลายทางที่ดีร่วมกัน ความสามัคคีของหมู่คณะจะทำให้เกิดความสุขสงบในสังคม ความสามัคคีจะช่วยให้ทำกิจกรรมต่างๆ ได้สำเร็จลุล่วงนะครับ โลโกปถัมภิกาเมตตา แปลว่า เมตตาธรรมค้ำจุนโลก ความเมตตาคือความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข ความเมตตาสามารถปฏิบัติได้ทั้งทางกาย วาจา และใจ ความมีเมตตาต่อกันจะทำให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ